รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะครับเรททอทหาร
สวัสดีครับ สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการนิทานอาเซียนเย้เย้ จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ ที่ตาโตนครับ คนเวียดนามเนี่ยนะเวลาที่เขาทักทายกันเนี่ยนะ เขาทักทายกันยังไงครับ เออคนเวียดนามเนี่ยนะจ๊ะน้องๆจ๊ะเวลาที่เขาทักทายกันเนี่ยนะโอ้ยเขาจะอ่อนน้อมมากเลยนะจ๊ะเขาอาจจะมีการยื่นมือสองข้างสัมผัสกันแล้วก็โค้งศีรษะกันเล็กน้อยโอ้ยน่ารักเนาะเนี่ยนะน้องๆครับที่สนพงษ์ว่าอยากจะไปเที่ยวฮอยอันอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ อืมจะไปเที่ยวฮอยอันเหรอจ๊ะฮอยอันนี่นะจ๊ะเป็นเมืองที่น่าเที่ยวเลยเพราะเคยเป็นเมืองท่าของเวียดนามและใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะสถาปัตยกรรมที่นี่นะเขาจะผสมระหว่างสถาปัตยกรรมท้องถิ่นกับสถาปัตยกรรมต่างชาติแล้วก็จดเป็นมรดกโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เลยทีเดียวโอ้โห แม่เมืองนี้น่าไปเที่ยวเนาะเอ๊ะแล้วนายจะไปทำไมเนี่ยโอ้ยนี่ที่สมพงษ์นะว่าจะไปทำธุรกิจโลจิสติกเลยนะครับทำเกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์แรลลี่ นี่ เขามีแต่แท็กซี่ มีเหรอครับวินมอเตอร์ไซค์แรลลี่เอ้าน้องๆครับเราก็เน้นความรวดเร็วไงครับน้องๆครับที่สมพงษ์นะขี่มอเตอร์ไซค์เร็วมากครับแล้วรองครับขี่ออกตัว นั่นนี่ใครตามหลังเลยโอ้โหแสดงว่าขี่รวดเร็วมากเออที่สมพงษ์ถอยหลังตลอดเลย <laughs> คงคงจะมีใครตามหลังละครับ <laughs> เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันนะครับกับน้าต่อยเซมเบ้ครับในเรื่องตือทึกพบนางฟ้านะครับแล้วน้องคนไหนนะครับที่อยากจะพับกระดาษวันนี้นะจ๊ะที่ตอนจะมาสอนพับนางฟ้ากันถ้าพร้อมกันแล้วไปทวนนิทานเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยครับ
ตำนานหรรษานิทานอาเซียนมาแล้วครับ ตำนานหรรษานิทานเวียดนาม วันนี้เสนอเรื่องตือทึกพบนางฟ้า ตือทึกเป็นเจ้าหน้าที่เก็บภาษี วันหนึ่งเขาเข้าไปเที่ยวงานดอกไม้ประจำปีที่วัดแห่งหนึ่ง ทางวัดมีกฎห้ามเด็ดดอกไม้หรือหักกิ่งไม้ หากฝ่าฝืนจะถูกปรับเงินจำนวนมาก บังเอิญหญิงสาวต่างแดนคนหนึ่งมาเที่ยวและเผลอทำดอกไม้ช่อหนึ่งหักเข้า นางไม่มีเงินเสียค่าปรับ ตือทึกเห็นเหตุการณ์นี้ จึงเข้าไปช่วยเหลือ และเกิดหลงรักนางขึ้น จึงขอนัดพบนางที่งานนี้อีกในปีหน้า ต่อมาตือทึกลาออกจากราชการ กลับไปทำงานที่บ้านเกิด และออกตามหาหญิงสาวผู้นั้น ตามหมู่บ้านต่างๆแต่ก็ไม่พบเออ นี่เธอมาอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้หลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายตำบลแล้วโอ้ จนวันหนึ่งเขาปีนขึ้นไปบนภูเขาสูง ฮึบอึบ และเห็นเกาะกลางทะเลแห่งหนึ่งเข้าเฮ้ยนั่นเกาะอะไรเนี่ย จึงพายเรือมุ่งหน้าไปที่เกาะแห่งนั้นฮึบอ่ะฮึบ เมื่อไปถึงเขาปีนหน้าผาสูงชัน จนพบถ้ำแห่งหนึ่งจึงเดินเข้าไปสำรวจ แล้วก็พบบ้านหลังใหญ่งดงามมากรายล้อมไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์เอ๊ะ บ้านหลังนี้แปลกมากเลย ทำไมสวยแบบนี้นะเนี่ย ดอกไม้ก็สวยงามจริงๆขณะนั้นเอง มีหญิงสองคนเดินออกมาพอดีและกล่าวกับเขาว่า ยินดีต้อนรับสู่สวงสวรรค์ค่ะ ตือทึก รู้สึกสงสัย แต่ยังไม่ทันได้ซักถาม เขาก็พบกับหญิงสาวที่เขาตามมาหาแรมปี พร้อมกับหญิงชราท่าทางใจดีคนหนึ่งเข้า ข้าขอบใจท่านมาก ที่ช่วยเหลือไว้เมื่อปีก่อน หญิงสาวเอ่ยขึ้น
ที่นี่คือถ้ำสวรรค์ที่พวกเราได้รับมอบหมายให้ดูแล และบัดนี้เจ้าทั้งสองได้กลายเป็นคู่ครองกันแล้ว
หญิงชรากล่าวจบ เสียงดนตรีไพเราะก็ดังขึ้นพร้อมกับทวยเทพต่างๆพากันมาร่วมแสดงความยินดี เวลาผ่านไปสามปี ตือทึกเกิดคิดถึงพ่อแม่จึงขอกลับไปเยี่ยมบ้าน เขานั่งรถเทียมเมฆลงมายังโลกมนุษย์ทันที เมื่อมาถึง ตือทึกเดินไปทั่วหมู่บ้านแต่ไม่มีคนที่รู้จักเลย บังเอิญพบพ่อเฒ่าคนหนึ่ง เล่าให้ฟังว่า เดิมมีบรรพบุรุษชื่อตือทึกได้หายสาบสูญไป จนถึงบัดนี้เป็นเวลากว่าสามร้อยปีแล้ว นี่สามร้อยปีแล้วเหรอเนี่ย เขาจึงเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด รถเทียมเมฆที่เขาจอดไว้ได้หายไปแล้ว ตือทึกจึงต้องเดินเท้ากลับไปยังถ้ำ เมื่อไปถึงเขาก็ไม่พบถ้ำนั้น ไม่ว่าจะเดินวนหาเท่าไหร่ เขาก็ไม่พบ ด้วยความเสียใจเขาจึงออกเดินทางไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมาย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครพบชายที่ชื่อตือทึกอีกเลย ต่อมาผู้คนจึงเรียกถ้ำบนเกาะที่เขาจากมาว่าถ้ำตือทึก และนั่นก็คือที่มาของตำนานถ้ำตือทึกนั่นเองครับ
วันนี้มาสนุกกับกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมนะครับ วันนี้เราพับนางฟ้ากันนะครับ ขั้นตอนจะเยอะออกไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่ารับรองว่าสวยน่ารักแน่นอน เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราก็จะพับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กางออกครับ พับขอบทางด้านซ้ายขอบทางด้านขวาเข้ามาเจอกันที่เส้นกึ่งกลาง จากนั้นพับครึ่งนะครับ เอาขอบล่างขึ้นไปชนกับขอบบน แล้วก็กางออก คราวนี้เราจะพาขอบบน พับลงมาหาเส้นกึ่งกลาง จากนั้นขอบด้านล่างก็พับขึ้นไปชนกัน เราจะทำปีกนางฟ้ากันนะครับ เราจะแหวกซองนะครับที่อยู่ด้านบนตรงนี้ขึ้นไป แหวกแหวกซองนะครับ ขึ้นไปแล้วก็พับขอบที่อยู่ด้านข้างเนี่ยบีบเข้ามา บีบเข้ามาชนกันพอดี ที่แนวกึ่งกลาง จากนั้นให้เราพลิกนะครับ พลิกส่วนทั้งหมดนี้ไปด้านหลัง ปีกของนางฟ้าก็จะพลิกขึ้นมาอยู่ด้านบน คราวนี้เราเปลี่ยนมาทำขาของนางฟ้าบ้างนะครับ มุมสองมุมนี้เราจะพับเข้ามา ชนกัน พับให้มาเจอกันที่ฐานด้านล่างนะครับ จากนั้นดึงมุมที่อยู่ตรงกลาง แหวกออก ทางขวาทีหนึ่ง ทางซ้ายทีหนึ่ง พับขาของนางฟ้านะครับ ให้ขนานเส้นทะแยงนะครับ เส้นเฉียงๆตรงนี้ แล้วก็กางออกนะครับ พับขึ้นตามแนวเส้นทะแยงอีกทีนึงนะครับ จากนั้นบีบ บีบเก็บเข้ามา ให้ขานางฟ้าของเราเรียวเล็กลง เรียวเล็กลงครั้งที่หนึ่งก็ยังไม่พอนะครับ พับให้เล็กลงอีกครั้งหนึ่ง พับครึ่งมุมเลย จากนั้นพลิก พลิกเก็บเข้ามา อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ พับมาตามเส้นทะแยงมุมเล็กๆตรงนี้หนึ่งครั้ง พับสวนกลับขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง บีบให้ขาของนางฟ้าเรียวเล็กลง แล้วก็พับครึ่งมุมอีกทีนึง แล้วก็พับเข้ามา พลิกกลับด้านนะครับ มุมที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะกลายเป็นหัวของนางฟ้านะครับ เราพับขึ้นไปแนบเส้นแนวนอนตรงนี้นะครับ ทางด้านซ้ายเปิดออกแล้วก็ทางด้านขวาทำเช่นเดียวกัน รวบเข้า รวบเข้าหากัน สิ่งที่เราได้ก็คือจะกลายเป็นหัวของนางฟ้านะครับ จากนั้นพับครึ่งนะครับ พับครึ่งตรงเส้นกึ่งกลางขึ้นทีหนึ่ง เกิดเป็นสันนะครับ แล้วเอาสันของกระดาษที่ได้สอดเข้าไปใต้บริเวณส่วนหัวของนางฟ้านะครับ แบบนี้ จากนั้นก็จัดตัวนางฟ้านะครับ ให้เป็นรูปเป็นร่าง เช่น พี่ปอมนะครับ พยายามจะทำให้นางฟ้าของเรามีกระโปรงนะครับ จัดเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ตัวนางฟ้าแบบนี้ แล้วก็พับปีกของนางฟ้าออก เสร็จแล้วครับนางฟ้าของเรานะครับวันนี้แบบพับอาจจะยากไปสักหน่อยนะครับแต่ว่าพี่ปอมรับรองได้ว่าถ้าเกิดพยายามแล้วก็จะไม่ยากจนเกินไปครับ
โอ้โห นิทานของเราโรแมนติกโรแมนติกเลยนะจ๊ะใช่แล้วจ้ะนี่แหละนะจ๊ะสมธงเขาเรียกว่าเสน่ห์ของนิทานนะครับนิทานของเราเนี่ยจะให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้ทั้งความสนุกสนานด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญจะเป็นการฝึกจินตนาการไปพร้อมๆกันเลยโอ้ งั้นน้องๆอยากจะฟังนิทานกันต่อนะจ๊ะถ้าอยากนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานเรื่องหนุมานเผากรุงลงกาเสร็จแล้วไปตั้นจินตนาการกันต่อกับที่เอ็ดเจ้าเก่าจ้ะถ้าถอนกันแล้วไปชมกันเลยครับไปเลยจ้าไปเลยจ้า
เรื่อง หนุมานเผากรุงลงกา นางสีดามเหสีของพระรามถูกทศกัณฐ์จับตัวไป พระรามจึงยกกองทัพออกติดตามและสั่งให้หนุมานซึ่งเป็นทหารเอกของพระองค์ล่วงหน้าไปสืบข่าวก่อน เจ้าจงนำแหวนกับสบายนี้พร้อมข้อความลับจากเราไปมอบให้กับนางสีดา และบอกนางว่าเรากำลังไปช่วยในไม่ช้า หนุมานรับคำสั่งพะยะค่ะเจี๊ยกเจี๊ยก แล้วก็รีบออกเดินทางทันที เมื่อไปถึงกรุงลงกาพบนางสีดากำลังจะผูกคอตายจึงรีบเข้าไปช่วยพร้อมถวายสิ่งของเพื่อยืนยันว่าตนเองเป็นทหารของพระราม นางสีดาดีใจมากฝากบอกพระรามว่า เราจะรอจนกว่าพระองค์จะเสด็จมารับ ขอให้ไว้วางใจเราเราจะไม่คิดสั้นอีก เมื่อหนุมานทูลลากลับก็พลันคิดพิเรนขึ้นมา เฮ้อเจี๊ยกเจี๊ยก ไหนๆเราก็มาถึงเมืองยักษ์แล้ว ขอลองฝีมือกับพวกยักษ์ดูสักตั้งละกัน ว่าจะเก่งสักแค่ไหนฮ่าฮ่า ว่าแล้วหนุมานก็ออกอาละวาดทำลายข้าวของโค่นต้นไม้และเนรนาถ แถมยังฆ่าพวกยักษ์ล้มตายเกลื่อนกลาด เมื่อเรื่องรู้ถึงหูทศกัณฐ์ก็ส่งอินทรชิตมาจับหนุมานโดยแผงศรนาคบาศมารัดตัวหนุมานไว้ได้ จากนั้นนำตัวไปถวายทศกัณฐ์ชัดฉาเจ้าลิงป่า กล้าได้ยังไงมาลองฤทธิ์กับยักษ์ยังคา ทหารฆ่ามันณบัดนี้ ทศกัณฐ์สั่งเด็ดขาด ทหารยักษ์พยายามสารพัดวิธีก็ฆ่าหนุมานไม่ตาย หนุมานจึงออกอุบายที่จะก่อกวนพวกยักษ์อีก ถ้าพวกเจ้าอยากจะฆ่าข้านักพวกเจ้าต้องจุดไฟเผาข้าเท่านั้นใช้วิธีอื่นไม่ได้ผลหรอกนะรู้ไว้ซะด้วย ทศกัณฐ์หลงเชื่อจึงสั่งทหารจุดไฟเผาหนุมานแต่หนุมานกลับลุกขึ้นวิ่งไปทั่วเมืองไปที่ไหนไฟไหม้ที่นั่นจนกรุงลงกากลายเป็นทะเลเพลิงบรรดายักษ์ทั้งหลายต่างหนีตายกันจ้าละวันจากนั้นหนุมานก็กระโดดลงน้ำเพื่อดับไฟที่ติดตามตัว หนุมานเดินทางกลับมาเฝ้าพระรามก็รีบรายงานเรื่องนางสีดารวมทั้งเรื่องเผากรุงลงกาให้พระรามฟังแต่แทนที่จะได้รับความดีความชอบกลับทำให้กริ้ว เจ้าทำเกินคำสั่งเรา เราต้องการให้เจ้าไปดูลู่ทางเท่านั้น นี่เจ้าเล่นไปเผาเมืองเขาซะวอดวาย ถ้าทศกัณฐ์โกรธจนฆ่านางสีดาขึ้นมาจะทำยังไง พระรามคิดจะลงโทษหนุมานให้หลาบจำแต่ทหารอื่นๆต่างช่วยกันยับยั้งเอาไว้เนื่องจากยังมีศึกใหญ่รออยู่ข้างหน้า พระรามจึงยกโทษให้หนุมานและกำชับว่า หากหนุมานทำเกินคำสั่งอีกจะไม่มีการให้อภัยเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน การกระทำนอกเหนือจากคำสั่งอาจก่อให้เกิดผลเสียตามมาในภายหลังได้นะครับ
สวัสดีครับ พบกับพี่เอฟในช่วงปั้นฝันครับ วันนี้พี่เอฟมีหนุมานมาสอนน้องๆปั้นนะครับ มาดูส่วนประกอบของหนุมานกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ พี่เอฟเตรียมมาให้ดูก็คือเป็น ส่วนประกอบของหนุมานพี่เอฟจะปั้นในรูปแบบของนูนสูงนะครับ หรือที่เราเห็นกันก็คือแบบแบนๆนั่นเองนะครับ เพราะว่า ลักษณะรายละเอียดเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีส่วนหัวนะครับ พี่เอฟก็จะปั้นเป็นสีขาวเลย เพราะว่าหนุมานเนี่ยเขาจะมีตัวเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ ใส่เสื้อผ้าสีเป็นโทนสีเทาๆอ่อนๆนะครับ ก็เป็นเผือกๆนะฮะ มาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับ ก็เย็บจะเริ่มจากส่วนหัวนะครับ ก็ติด ส่วนที่เป็นเหมือนกับผมของเขานะครับเย็บดีไซน์ให้เป็นลักษณะแท่งโค้งๆแบบนี้นะครับ ติดเข้าไปนะครับ เป็นห้าชิ้น ดูจากด้านบนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เป็น ส่วนที่เป็นคล้ายๆกับเอ่อเป็นชฎาของเขานะครับ เป็นแบบสั้นๆนะของหนุมานเขา ก็ติดด้านข้างก่อนนะครับ ก็ติด ส่วนที่เป็นแผ่นด้านหน้าแบบนี้นะฮะ ใส่ อัญมณีสีเขียวนะครับ เพิ่มความงาม นะครับไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ ใส่หูครับ ก็ตาของหนุมานนะครับพี่ก็จะดีไซน์ให้ เป็นเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็ เฉียงลงนะฮะ สำหรับพี่แล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็น ลิงตัวแสบนะครับ ที่จะไปป่วนพวกยักษ์นะครับ นี่ครับแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าดู แสบๆน่ารักน่ารักนะฮะต่อไปก็เป็นการประกอบส่วนตัวครับมาเลยหยิบตัวมาแล้วก็ส่วนที่เป็น โจงกระเบนเขานะครับ เพียบทำเป็นสองชิ้น แล้วก็กดลายไว้แล้วนะฮะแบบนี้ นี่ก็อีกชิ้นหนึ่งครับติดไปตรงกลางเลย ติดเข้าไปครับ ต่อไปก็เป็นส่วนขานะครับ นี่ครับสองข้างติดเข้าไปอย่างนี้ครับ ถ้ารู้สึกว่าอยู่ตำแหน่งสูงเกินไปนะครับให้ ปรับขยับตำแหน่งได้เลย ครับก็ลงมาข้างล่างนี้จะสวยกว่า ครับแขนก็พี่เอฟทำไว้แล้วพร้อมกับลายที่เป็นลายเอกลักษณ์ของหนุมานนะครับก็คือลายวนๆนะครับ เหมือนคล้ายๆจะเป็นลักษณะของลมนะฮะ เราก็ปั้นเป็นเส้นๆแล้วก็มาขดเอาครับง่ายๆครับ ติดเข้าไปเลย ตามด้วยนี่ครับอาวุธของเขา พี่ดีไซน์ให้ปั้นง่ายๆนะครับเป็น ตรีที่ปั้นด้วยชิ้นส่วนง่ายๆสามชิ้นอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป ให้เขาเหมือนกับจับที่ด้านล่างของมือนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ
เย้ช่วงสุดท้ายที่น้องๆรอคอยนานแล้วจ้า โอ้โหอย่าว่าแต่น้องๆรอคอยเลยครับพี่ต้นว่าช่วงนี้สมพงษ์ก็รอคอยเหมือนกัน <laughs> ใช่แล้วครับเพราะเราจะได้แจกนิทานสนุกสนุกให้กับน้องๆกันนะจ๊ะอ้าวแต่ดูเล่มแรกกันเลยจ้ะติ้ง นี่เลยครับ เป็นเรื่องร้อยเรื่องน่ารู้ในเวียดนามนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์คอมิกมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับอ้าวแต่ดูเรื่องที่สองกันติ้ง โอ้โหนี่เลยครับเป็นวรรณคดีก่อนนอนครับเรื่องอุทัยเทวีครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับอ้าวเรื่องที่สามจ้ะติ้ง หนูน้อยเริ่มเรียนรู้อาเซียนนะครับมาพร้อมธงอาเซียนเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส มากครับที่มอบให้กับเรานะครับ น้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกก็ง่ายๆนะจ๊ะใครที่ทัดกระดาษเก่งทัดกันเข้ามาได้นะจ๊ะได้ดูกันว่าน้องๆจะทัดอะไรกันถ้าติดอกติดใจที่สนธงแล้วก็เดินเดินรับนิทานไปเลยนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็เราจะส่งกันยังไงดีจ๊ะที่ยงที่อยู่เนี่ย <laughs> ที่อยู่นะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับน้องๆถ้าจำไม่ได้ดูข้างล่างนี้ครับนี่นะจ๊ะนี่ทั้งเฟซบุ๊กอีเมลและจดหมายก็ทำได้นะจ๊ะอ่าใช่เลยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆครับฟังหลายคนบอกว่าเอ๊ะอยากจะอ่านนิทานกันเยอะๆอย่ารอแต่รายการเราด้วยนะไปหาอ่านเองด้วยนะครับจะได้เป็นการฝึกพัฒนาการอ่านของน้องๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอาละจ้ะวันนี้คงจะต้องลากันไปแล้วนะจ๊ะพบกันใหม่คราวหน้าจ้ะกับรายการนิทานอาเซียนครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับเย้เย้เย้ ตัวอย่างตอนต่อไป เรายังอยู่ในช่วงของนิทานของเวียดนามแต่โทษกับเรื่องตราดงูยักษ์โอ้โหเราไปดูกันนะจ๊ะว่างูนั้นจะยักษ์ใหญ่ตัวใหญ่ขนาดไหนนะจ๊ะแล้วก็โทษกับช่วงกระดาษพัดรัฐอาเซียนเราก็จะจะทัดงูกัน และสำหรับน้องๆคนไหนนะจ๊ะที่อยากจะดูนิทานกันตามกันนะติดๆกันนิทานเรื่องไกรทองนักตราดจระเข้โอ้โหไกรทองเลยทีเดียวน่าดูน่านะจ๊ะแล้วก็ช่วงตั้นสารเราจะจะตั้นไกรทองกันโอ้โห เนื้อดินนั้นจะกลายเป็นไกรทองจะสนุกสนานขนาดไหนจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนไปชมกันได้ในคราวหน้า อย่าลืมนะจ๊ะ